Play Store on the beach.
เปลี่ยนเรื่องเกาะเป็นเจาะสนุก อร่อยแฟนต้า เล่นให้ได้เรื่อง
ช่วงสุดท้ายของรายการครับกับผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนเลยนะครับ อร่อยแฟนต้าเล่นให้ได้เรื่อง
ครับผมได้ได้เรื่องแน่นอนนะครับเพราะวันนี้นะครับผมอากาศร้อน
ครับ
เรากินแฟนต้านะครับผมแล้วพร้อมกับเจอเรื่องโกโก้
ถูกต้อง
โอ้โหแต่เรากินแฟนต้าแก้เขินเนี่ยครับ
สบายกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญปิดเทอมแบบนี้นะครับแฟนต้าเพย์แก๊งของเราโตแล้วนะครับต้องรีบรับมือกับเรื่องโก๊ะโก๊ะแป๊กแป๊กอย่างที่คุณตูนบอกไปนะครับมากมายที่เข้ามาในชีวิตของวัยรุ่นเรานะครับและที่สำคัญอยากจะรู้ว่าสนุกสนานแค่ไหนนะครับ
ครับ ครับ อ่า ถูกต้องครับพี่โด่งครับ
ติดตามได้ที่ Facebook ของแฟนต้านะครับ รวมไปถึง ไลน์ แฟนต้าและรายการ Play Store ที่นี่มีแต่เล่นครับ
มีแต่เล่นครับ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเรายังไม่หมดครับสำหรับสาวๆนะครับผมเรายังมีอีกหนึ่งคลิปของสาวพอยต์ครับผม
อืม ครับ
ครับ
เขาบอกว่าอยากจะเห็นอีกหนึ่งหนุ่มครับถ่ายเซ็กซี่ต้อนรับซัมเมอร์แบบนี้
ครับ อ่
อืม
จะเป็นใครครับตอนนี้หนึ่งคลิปครับของสาวพอยต์เชิญชมเลยครับ
า
ไปชมกันครับ
ค่ะพลอยนะคะ ตอนนี้ก็ช่วงซัมเมอร์แล้ว ถ้าถามพลอยว่าอยากเห็นผู้ชายคนไหนในกามินะคะ ถ่ายแบบแบบเซ็กซี่เนี่ยพลอยต้องขอตอบว่าเป็น ที เจ ค่ะ เพราะว่าพลอยรู้สึกว่า เขาถ้าเขาถอดท่อนบนไปเขายังไงเขาก็เหมือนไม่ถอดค่ะ เพราะว่าเขาแบบมีสักเต็มร่างกายไปหมดเลย แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการเปลี่ยนลุคเขาปกติเขาจะแบบเป็นคนแต่งตัวเยอะ มีเสื้อมีสูททับอะไรทับมาอีกอะไรเงี้ยคราวนี้ถ้าถ้าลองเป็นกางเกงว่ายน้ำสักตัวหนึ่งนะคะ อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงค่ะ ขอให้คนนะคะ ขอเป็นน้องๆ newcomer ละกันเอ่อน้องกรีน คนนี้ก็แบบเห็นได้แล้วก็ได้ข่าวมาด้วยนะคะ ว่าเขาแบบหุ่นดีมาก แล้วก็เข้ายิมแบบบ่อยอะไรเงี้ย อยากเห็นหุ่นน้องแบบ ทาน้ำมันนอนอยู่บนชายหาดอะไรอย่างงี้บ้างนิดนึงค่ะ แค่นี้ละค่ะ
โอ้โห
แม่น้องพลอยครับ จริงๆเขาก็อยากจะเห็นพิธีกรคู่เขานั่นเอง
ครับ
ครับ
อยากจะเห็นคุณทีเจอยากจะเห็นคุณกรีน
อืม ครับ
นะครับ เพราะปกติเขาก็จัดรายการอยู่ด้วยกันในรายการไฮไลท์อยู่แล้ว
อ่า ใช่สำหรับหนุ่มกรีนเนี่ยอาจจะพอเห็นมาบ้าง
ครับผม
เออ
แต่สำหรับทีเจเนี่ยน้อยคนนะครับ
น้อยคน
จะเห็นทีเจเนี่ยเขาถอดเสื้อโชว์ซิกแพค
อืม
เออ
มันน้อยนะ เพราะว่าถ้าเกิดถอดมาบางทีก็ไม่เห็นกล้ามนะครับ
รอยสักทั้งนั้น
เหมือนใส่เสื้อครับถอดมาเหมือนใส่เสื้อเลยทีเดียว
เป็นรอยสักทั้งตัว ใส่เสื้อเลยเพราะว่าสักทั้งตัวนะครับอ่ะความสนุกแบบนี้ครับสาวๆนะครับ
เออ ครับ ครับ
พวกเราก็ได้จัดอันดับหนุ่มๆนะครับ ที่มีความเซ็กซี่มาให้น้องๆได้ดูกัน ใครที่อยากจะเห็นศิลปินคนไหนกามิกาเซ่คนไหน ถ่ายแบบเซ็กซี่ก็ลองพูดคุยนะครับ แชททาง เอส เอ็ม เอส เราเข้ามาได้เลยครับคุณแพนครับ
ใช่แล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมขอบคุณด้วยละกันครับกับอร่อยแฟนต้าเล่นให้ได้เรื่องนะครับรวมไปถึงกับโรงแรมนะครับสถานที่สวยๆแบบนี้สำหรับใครที่อยากจะมา
ครับ
ครับ
เที่ยวที่นี่นะครับผมกับ ทีซิกไฟว์ Hotel นะครับผมสามารถมาได้เลยนะครับที่ซอยนาเกลือสิบสองครับ
สี่ six five
ใช่แล้วครับ
ครับ
บรรยากาศดีอาหารอร่อยแบบนี้สระว่ายน้ำเล่นกันเพลิดเพลินหนุ่มๆเนี่ยนอนอาบแดดกันได้แบบสบายๆครับ
เออ
ครับผม
ขอบคุณด้วยครับสำหรับสำหรับสถานที่ถ่ายทำสวยๆครับ วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้วันหยุด weekend เหมือนกัน
ใช่
สงกรานต์แบบนี้มีความสุขมากๆครับปวงชนชาวไทยทุกคนขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันนี้เราทั้งสามคนลาไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนเรื่องเกาะเป็นเจาะสนุก อร่อยแฟนต้า เล่นให้ได้เรื่อง